อ๋อครับสวัสดีครับตอนค่ำๆครับมื้อนี้ผมช่างต๋อย
เอานี่ตาเบียน
นกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับมื้อนี้ได้มาเยี่ยมตาใสครับ
เบียนเบียนครับ
หลังจากนีโน่ครับนีโน่ได้ ย้ายค่าย
นี่ล่ะได้บอกลูกช่วยได้กินแบนนี่ล่ะ
ย้ายล่มช่วยครับไป
600
ย้ายล่มช่วยก็เลยคิดฮอด
กินแบน
ผู้เฒ่าคิดฮอดตาใสก็เลยว่าโอ้ย
กำลัง
ซื้อของมาบำรุงให้ตาใสกันนะ โอ้ยเฮ้ยสูบยาบ่ได้สูบยาบ่ได้หมอเขาห้าม
สูบ
เศร้าเศร้าโอ้ยจักเหนี่ยวได้ดอกนี่ บ่ต้องสูบเด้อ
ยาสูบจอกระแทหมอไปสูบกินแบนนี่ล่ะนี่
ถือ นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ
เอาเปิด
สำหรับ
ลองมัน
ประวัติ ล่มช่วยก็ออกจากตาไซแล้วครับผู้ถ่าลอกอะ ผมได้สอบถามแล้วครับใน การส่งการหยังอะ มืออื่นครับมืออื่นส่งแน่นอนครับ บ่มีผิดพลาดดอกครับมืออื่นเนี่ย ผม
พวกไปติดเท่าไหร่ล่ะ
ดำเนินการให้อยู่ครับพอดีพองามล่ะ
3,500
โอ้
พอดีพองามครับสมมันนั่นล่ะ
เอ้
มื้อนี้ค่ำจักหน่อยเด้อครับอัน FC ท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายครับ ถือว่า
เอาเก็บไว้จะกิน
อยู่ไหน
อัน ศิษย์ก็ต้องมีครูล่ะครับกระปูก็ย่างมีวาดคือว่าล่ะครับ ทุกอย่างทุกม้วนก็ขึ้นอยู่กับ น้ำจิตน้ำใจครับ ได้ทำมาหากินก็ ย้อน อาจารย์ใหญ่เฮานี่ล่ะที่
เอ
ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
อ
ถึงว่าอันเรื่องนกเรื่องหยังมันดิเป็นของแสลง <laughs> ก็เอา
โอ้ย
มีคุณค่าสุแนวล่ะครับเฮ็ดหยังก็ให้มันประสบผลสำเร็จทุกคนล่ะครับ ให้อยู่ดีมีแห้ง <laughs> ช่วงเศร้า อันใดหมอเขาห้ามก็อย่าสะไปกินเด้อตาอย่าสะไปนั่นเด้อ คันอดเอาก็ดมดมเอาก็ได้ดอก <laughs> อย่าไปฝืนไหน ยางคล่องแคล่ว เอาเป็นยังไงตาดีขึ้นเนาะเมื่อก่อนนี่ อาจารย์กฤษดามามันมา
เออมา
เอา มาเยี่ยมมายามกันครับอยู่ดีมีแห้งสุขคนน่ะนี่โน่ก็ใจดีครับ รูปรอๆล่ะครับ
เฝ้าอยู่ดิลูกพี่
ฟ้าวเด้อ
ผมจะไปเอาหญ้าดิตา
พ่อตา เอา
เออไปลูกไป
สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับมื้อนี้มื้ออื่นก็สิได้ส่งเจ้าล่มช่วยไปแถวๆสีคิวครับเอาครับ
อีแม่เกี่ยวหญ้าไปพุ่น
สีคิวสิ
ครับสำหรับคลิปนี้ช่างต๋อยก็
เราบอกบัวอย่างอยู่นั่นล่ะ
ขอจบคลิปเพียงสั้นๆครับคำครับพี่น้อง